สวัสดีครับ ผมวีระศักดิ์ จันทร์ส่งแสงนะครับ เป็นนักเขียนประจำกองบรรณาธิการนิตยสารสารคดีครับ วันนี้ผมจะมาชวนทุกท่านพูดคุยในเรื่องงานสารคดีนะครับ ผมตั้งหัวข้อว่าสารคดีในมือคนรุ่นใหม่ เป็นการ เชื่อมโยงมาสู่ยุคสมัยนะครับ หลังจากที่ พวกเราหรือว่าคำว่าสารคดี ในเมืองไทยก็ก่อเกิดเติบโตพัฒนาการมา สัก สามสิบถึงสี่สิบ ปีนะครับ ของสิ่งที่เรียกว่างานสารคดี เราวัดจากอะไร ถ้าวัดจาก นิตยสารสารคดีเล่มนี้ ตอนนี้ก็ปีที่ สามสิบเก้า นะครับ นี่คือคำว่าสารคดีที่อยู่กับคนอ่านมา ถ้าเรานับจากการสถาปนาวิชานี้ลงใน การเรียนการสอนในมหาลัย ก็ไล่เลี่ยกับอายุของนิตยสารสารคดี ซึ่งครั้งหนึ่งนิตยสารสารคดีเคยเคยทำในหัวข้อพัฒนาการสารคดีในเมืองไทย ซึ่งการเรียนการสอนในมหาวิทยาลัยคิดว่าเกิดหลังนิตยสารอยู่สัก สามถึงสี่ ปี ก็น่าจะสัก สามสิบห้า ปีของสิ่งที่เรียกว่าการเรียนการสอนในสาขาวิชานี้ อย่างเป็นทางการในระบบการศึกษาของเมืองไทยนะครับ ก็คือสร้างคนไปเป็นนักเขียน หรือคำว่าสื่อมวลชนนั่นแหละครับ เพราะว่าคณะในมหาลัยเราใช้คำว่าคณะสื่อสารมวลชน หรือว่านิเทศศาสตร์ ใกล้เคียงกันแบบนี้นะครับ แต่ว่าด้วยการ สร้าง นักสื่อสารมวลชน ไปทำงานสื่อสารมวลชน ซึ่งแยกย่อย หลายแขนง แต่ในที่นี้ เราจะพูดถึงแขนงที่เรียกว่าคนทำหนังสือนะครับ ซึ่งตอนหลัง อาจจะคลี่คลายมาสู่คำว่า คนทำคอนเทนต์นะครับ นี่คือคำในปัจจุบัน ผมจะ พูดโดยอิงตามเส้นเวลาและยุคสมัย ถ้าพูดในยุคก่อนผมขออนุญาตใช้คำว่าหนังสือและนักเขียนนะครับ ซึ่งเฉพาะคำว่าสารคดีนั้น ถ้าเกิดในรูปของแมกกาซีน เล่มแรกที่เป็นแนวนี้โดยตรงก็ สามสิบเก้า ปี ถ้าการสอนในมหาวิทยาลัยก็ประมาณ สามสิบห้า ปีเป็นจุดเริ่มต้น แล้วก็อันนี้พูดในแง่ของอ่าภาคที่เรียกว่าความเป็นทางการนะครับ ก็เดินมาจนถึงยุคหนึ่งสมัยหนึ่ง คณะและงานด้านนี้เคยเป็นที่นิยมอันดับหนึ่งก็ว่าได้ประมาณในช่วงสักสิบกว่าปีหรือ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมานะครับ แล้วก็มาสู่ความซบเซาในปัจจุบันในปีกที่เรียกว่าสื่อสิ่งพิมพ์นะครับ แล้วก็ตั้งแต่ก่อเกิดในช่วงประมาณ สามสิบ กว่าปีของสารคดี มันก็ได้รับความนิยมเป็นที่สนใจในแง่ของการเป็นผู้สร้างนะครับ รวมถึงในแง่ของการเป็นผู้อ่านด้วย แต่ตรงนี้ผมเน้นในแง่ของการเป็นผู้สร้างงาน ก็มีคนสนใจ มีนักสารคดีเกิดขึ้นในเมืองไทย ซึ่งเติบโตเป็นที่ยอมรับ ในระดับชาติที่เป็นที่รู้จักกันดีตั้งแต่ยุคก่อต้นมาเรียกว่านักสารคดีสมัยใหม่นะครับที่ยังอยู่ก็ตั้งแต่คุณธีรภาพโลหิตกุลคุณอรสมสุทธิสาครคุณวันชัยตันติวิทยาพิทักษ์ซึ่งเป็นบก.นิตยสารสารคดีอยู่หลายปีนี่เป็นนักสารคดีที่เป็นที่ รู้จักดีไปทั่วประเทศรวมถึงคนอื่นๆซึ่งเอ่ยนามได้มากมายนะครับเป็นยุคที่คนหนุ่มสาวคนรุ่นใหม่ในสมัยนั้นสนอกสนใจที่จะเข้ามาศึกษาเรียนรู้รวมทั้งผมด้วยก็เติบโตมาในยุคนั้นก็ประมาณในยุคที่เรียกว่าตอนนี้ก็ใช้คำว่า เก้าสิบ นะครับหรือว่าก่อนนั้นนิดหน่อยยุคทศวรรษ เก้าสิบ หรือเป็นไทยก็ประมาณทศวรรษ สองพันห้าร้อยสามสิบ คาบเกี่ยวในช่วงนั้นนะครับเป็นช่วงที่คำว่านักเขียนหรือว่านักสารคดีเป็นที่สนใจกระตือรือร้นมีกลุ่มก้อนมีการแสวงหามีการเรียนรู้มีการเข้าไปจับกลุ่มพูดคุยเจาะจงติดตามที่จะเรียนรู้สำหรับคนที่ไม่ได้เข้าไปเรียนในสาขาคณะเหล่านั้นโดยตรงเหมือนอย่างเช่นผมก็เหมือนกันนะครับเราก็หาวิธีที่จะเกาะติดแล้วก็แกะรอยแล้วก็เรียนรู้จากผู้ที่เดินมาก่อนที่ทำงานอยู่แล้วที่เป็นแล้วทั้งผ่านการไปฟังเขาพูดเขาอบรมเขาสอนรวมทั้งการศึกษาจากตัวอย่างงานที่เขาเขียนอันนี้คือรูปแบบวิธีการเรียนรู้ของเมื่อ สามสิบ ปีก่อนเพื่อจะเป็นนักสารคดีเมื่อเขียนแล้วได้ผลงานแล้วเรียกว่าเป็นแล้วจากตัวเองต่อไปก็คือการไปสู่พื้นที่ที่ในสมัยนี้เรียกว่าแพลตฟอร์มก็ต้องผ่านสื่อสิ่งพิมพ์นะครับตัวเขียนก็ต้องผ่านสื่อสิ่งพิมพ์แล้วก็ไปถึงผู้อ่านผู้อ่านก็เสพโดยการอ่านอันนี้ผมคิดว่าผู้คนในยุคสมัยที่มีอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปก็คงจะคุ้นเคยกับว่าทำอันนี้เท่านั้นส่วนการอ่านผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ผ่านจอผ่านออนไลน์มันก็เพิ่งน่าจะเกิดเมื่อประมาณสิบกว่าปีมานี้แหละก่อนหน้านั้นการอ่านต้องเกิดผ่านตัวหนังสือซึ่งเรารู้กันดีนะครับคนที่อายุสี่สิบขึ้นก็จะจะเข้าใจอันนี้ไม่ยากสำหรับคนรุ่นใหม่ก็จะก้ำก้ำกึ่งกึ่งก็คือเขาอ่านผ่านทั้งแพลตฟอร์ม ก็อ่านหนังสือเล่มแล้วเขาก็อ่านผ่านออนไลน์ซึ่งหนักมาทางออนไลน์ด้วย อ่านผ่านจอแล้วคนรุ่นเก่าก็มาผสมโรงอันนี้ด้วยนะครับก็มาอ่านผ่านจอด้วย ซึ่งมันก็จะไปสู่ว่าการสร้างงานในยุคสมัยปัจจุบันนี้ในมือคนรุ่นใหม่ซึ่งไม่จำกัดเฉพาะคนอายุน้อยแต่ว่าแม้กระทั่งคนที่อายุมากแล้วแต่มาทำงานในยุคสมัยนี้มาทำงานใหม่ในยุคสมัยนี้เขาจะสร้างสรรค์ออกมาอย่างไรจะทำไปทางไหนอันนี้เป็นสิ่งที่ผมอยากชวนคิดชวนคุยซึ่งตัวผมเองในฐานะนักเขียนก็ต้องตอบโจทย์อันนี้ด้วยว่าสารคดีในสถานการณ์ยุคใหม่เนี่ยเราจะสร้างงาน แบบไหนกัน ถ้าในแบบยุคเก่านั้นเราเรียนรู้กันผ่านตัวตรงและผ่านตัวอย่างงานก็คือผ่านหนังสือ เมื่อเราผลิตงานได้แล้ว งานจะเผยแพร่ต้องผ่านสื่อสิ่งพิมพ์ มันจะผ่านการตีพิมพ์ในสื่อสิ่งพิมพ์ได้ มันต้องผ่านมือสายตาและความเห็นของบรรณาธิการอีกคนหนึ่ง อ่า ซึ่งเป็นตำแหน่งตรงกลางว่าจะยอมให้งานชิ้นนี้ผ่านหรือไม่ อันนี้คือบทบาทบรรณาธิการ งานชิ้นหนึ่งถึงจะไปสู่สายตานักอ่านผู้อ่าน แต่ในยุคนี้ทุกคนมีสำนักพิมพ์ของตัวเองที่ชื่อว่า Facebook นะครับ ทุกคนมีสำนักพิมพ์ส่วนตัว เขียนเสร็จไม่ต้องรอใครก็สามารถลงได้เลย แต่งานชิ้นนั้นมันจะดีไหม มันจะได้รับความนิยมจากคนอ่านไหม แล้วก็เขียน ตีพิมพ์แล้วคนอ่านจะยอมรับคุณในฐานะนักเขียนหรือไม่ อันนั้นก็ว่ากันอีกทีหนึ่ง แต่ว่าในครึ่งแรกของการเผยแพร่งานจากผู้เขียนเนี่ย มันสำเร็จได้ง่ายในยุคปัจจุบันนี้ แต่การสำเร็จผ่านสายตาคนอ่าน มันยากกว่าหรือว่าน้อยกว่าอาจจะยังไม่เป็นที่สรุป แต่อาจใช้คำว่าไม่ยิ่งหย่อนกว่ากันไปได้ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นจากปัจจัยรอบด้านที่ว่ามานี้รวมถึงความสนใจด้วย แม้ว่าในสถาบันโดยตรงที่เป็นสายสื่อสารมวลชนจะได้รับความนิยมน้อยลงมากจนแทบจะสูญหายไปเลย สถานการณ์เป็นอย่างนั้นจริงๆครับ จากที่ผมได้ไปสัมผัสกับคณะเหล่านี้ในมหาลัย แต่ว่าในห้องเรียนที่ไม่เป็นทางการอย่างเช่นตามค่ายนักเขียนหรือค่ายการอบรม หลังสถานการณ์โควิด หลังการปลดล็อกโควิด อีกครั้งที่เปิดให้มีการพบปะกันได้ ความสนใจในค่ายไม่ได้น้อยอย่างในสถาบันการศึกษาโดยตรงนะครับ เพราะนั้นก็อาจเป็นตัวชี้วัดอย่างหนึ่งว่าความสนใจที่อยากเป็นผู้สร้างงานหรือผู้เล่าเรื่อง ผมใช้คำนี้นะ ไม่ใช่คำว่านักเขียนในที่นี้ ยังไม่ได้ลดน้อยจนถึงกับจะสูญหายไปจากสังเกตจากที่ว่าค่ายได้รับความสนใจ ยังได้รับความสนใจจากคนรุ่นใหม่อยู่ เพราะฉะนั้นในแง่ความสนใจยังโอเคนะครับ ในเรื่องการเรียนรู้และในเรื่องงานที่ทำล่ะ จากที่ได้พูดคุยกับคนรุ่นใหม่ในห้องเรียนสารคดีของค่ายสารคดีโดยตรงเนี่ยนะครับ สิ่งหนึ่งที่พบก็คือว่าคนรุ่นใหม่แทบจะไม่กล่าวคำว่านักเขียนออกมาแล้ว ทั้งที่เขามาเรียนในค่ายนักเขียนนะครับ อันนี้ก็เป็นอาจจะเหมือนเป็นเรื่องย้อนแย้งหรือว่าเป็นเรื่องตลกแบบขำขื่นนิดหน่อย เขามาค่ายนักเขียนสารคดี แต่เขาไม่ได้พูดถึงคำว่านักเขียนหรือถ้าเราจะสรุปจากที่ได้คุยกัน บางทีคำว่านักเขียนอาจจะไม่ใช่ความใฝ่ฝันของเขาแล้ว หรือว่าเขาสร้างคำขึ้นมาใหม่ เมื่อถามว่าคุณสนใจหรือใฝ่ฝันหรือทำหรือคิดอะไรอยู่ คำที่เขาพูดออกมาเป็นคำว่า content creator นี่ผมต้องต้องนึกอยู่พักหนึ่งนะครับ เพราะเป็นคำใหม่สำหรับผมและก็สำหรับเขาด้วย แต่ว่าเขาเรียนรู้และสัมผัสมาโดยตรงในช่วงเวลาสั้นๆ แล้วเอามาแบ่งปัน คนรุ่นเก่าเนี่ยก็ต้องต้องท่องหรือท่องเรียนรู้อยู่พักหนึ่งว่ามันคืออะไร Content Creator เมื่อถามถึงเขาว่ามันคืออะไรคำอธิบายก็คือการทำหลายสิ่งในคนเดียว นอกจากการสร้างเทคหรือตัวหนังสือแล้วเขาอาจจะถ่ายรูปเองด้วย แล้วก็รวมถึงถ่ายภาพเคลื่อนไหวด้วย เพื่อมานำเสนอในแพลตฟอร์มใหม่ที่เป็นออนไลน์ ซึ่งรองรับภาพเคลื่อนไหวได้ด้วย รองรับภาพนิ่งด้วย รองรับตัวหนังสือด้วย มันรวมอยู่ในนั้นอันเดียวกันทำในคนเดียวเป็น three in one แล้วก็เมื่อเผยแพร่ออกไปแล้ว ถ้าได้รับความนิยม ได้รับการยอมรับ คนอ่านก็ไม่ได้เรียกเขาว่านักเขียนเหมือนเช่นในสื่อสิ่งพิมพ์ แต่เขาจะเรียกผู้ที่เหมือนว่าประสบความสำเร็จแล้วว่า influencer นี่คือความฝันใหม่ของคนรุ่นใหม่ สิ่งที่เขาอยากเป็น ซึ่งสิ่งนี้จากที่ผมได้แลกเปลี่ยนกับอาจารย์ที่สอนในสถาบัน ก็คืออาจารย์มหาลัยที่สอนด้านนิเทศ ด้านวารสารโดยตรง อาจารย์ก็สะท้อนหรือเล่าให้ฟังแบบนี้ว่า influencer เนี่ยเป็นความใฝ่ฝันใหม่ของคนที่เรียนในในในสายนี้ในสายสื่อสารนะครับ เพราะนั้นอันนี้คือยุคสมัยและสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้น ซึ่งผู้เป็นนักเขียนรุ่นเก่าก็อาจจะต้องมาทำความเข้าใจและเรียนรู้ไปร่วมกัน แม้ว่าเมื่อยามอยู่ในห้องเรียนหรือในค่าย เขามีฐานะเป็นผู้แบ่งปันเป็นผู้ให้ความรู้ แต่นี่คือสิ่งที่เราจะต้อง เรียนรู้และสร้างไปด้วยกันด้วยความคาดหวังของการส่งต่อ จากที่เราเป็นนักเขียนรุ่นเก่าที่อายุงานประมาณ สามสิบ ปี เราก็ อยากสร้างและยินดีส่งต่อสิ่งที่เรียกว่าวิชาความรู้ให้กับคนรุ่นใหม่ที่สมัครใจใฝ่ฝันอยากเรียนรู้ในเรื่องนี้อยู่แล้ว แต่เดิมนั้นมันก็คือการถ่ายทอดวิชาการเขียนเพื่อจะสร้างนักเขียนใหม่ แต่ในตอนนี้เราคงเป็นเปลี่ยนมาเป็นการ เรียนรู้ร่วมกันเป็นเบ้าหลอมให้แก่กันในแง่การสร้างงานในท่ามกลางพัฒนาการใหม่ของยุคสมัยของเครื่องมือของสังคม ซึ่งคาบเกี่ยวไปกับคำว่าคอนเทนต์และแพลตฟอร์ม ก็คือการเป็น content creator ของเขาเนี่ยไอ้คนทำคอนเทนต์เนี่ยก็คือนักสร้างคอนเทนต์ก็คือการผู้ผลิตต้นฉบับในคำเก่า ซึ่งตรงนี้ตัวคอนเทนต์หรือว่าตัวเนื้อหาสาระหลักมันก็ยังเป็นเรื่องเดิมนั่นแหละคือตัวแก่นสารที่จะนำไปเล่าแต่พื้นที่เปลี่ยนจากหน้ากระดาษจากหน้าหนังสือไปสู่พื้นที่ออนไลน์เพราะฉะนั้นตัวรูปแบบของคอนเทนต์มันต้องสอดคล้อง อันหนึ่งที่นักทำคอนเทนต์รุ่นใหม่พูดกันก็คือเขาบอกว่าเทคมันต้องสั้นใช่ไหมครับเรื่องมันต้องสั้นแต่มันก็ไม่เสมอไปเพราะในช่องที่เป็นนิยายมันก็ยังเป็นเทคล้วนๆและยังยาวๆอยู่ก็ยังประสบความสำเร็จถ้างานมันถึงนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือเป็นสิ่งที่เรายังต้องเรียนรู้แม้ว่าคุณจะเป็นนักทำคอนเทนต์คุณไม่นิยามเป็นนักเขียนแล้ว แต่พื้นฐานของการเล่าเรื่องโครงสร้างของเรื่องเล่าที่เป็นเทคหรือเป็นตัวหนังสือความสำเร็จย่อมมาจากความหนักแน่นชัดเจนของพื้นฐานของการมีรากฐานที่หนาแน่นเพราะนั้นไอ้การเรียนรู้ฝึกฝนก็ยังเป็นสิ่งที่จำเป็นและถ่ายทอดและเรียนรู้ร่วมกันได้นะครับมาแล้วก็แม้ว่าคนที่ไม่ได้ตั้งใจจะทำเป็นอาชีพโดยตรงการรู้เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นความสามารถพิเศษเฉพาะด้านด้านหนึ่งที่ยังเป็นเสน่ห์ เป็นความสามารถพิเศษซึ่ง เมื่อวานนี้เองผมได้ไปพูดกับนักศึกษาในสถาบันแห่งหนึ่งในต่างจังหวัดนะครับ ในเรื่องการอ่านการเขียนนี่แหละ ว่าด้วยเรื่องการเขียน แล้วนักศึกษาถามกลับมาว่าในเมื่อโลกมันได้เปลี่ยนไปแล้ว ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้ว งานเขียนอย่างวรรณคดีโบราณเนี่ย อย่างกาพย์กลอนโบราณ จำเป็นอะไรที่เขาจะต้องเรียนอยู่ ในเมื่อโลกยุคใหม่มันเป็นสมัยใหม่ไปแล้ว แต่ผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้แหละคือสิ่งที่เรียกว่ารากฐาน วรรณคดีโบราณส่วนใหญ่มันเป็นร้อยกรองใช่ไหมครับ ถ้าเราไปอ่านเราก็จะเห็น รูปแบบและจังหวะคำและลักษณะการประพันธ์ ถ้าเป็นวรรณคดีร้อยแก้วเราก็จะเห็นวิธีการเล่าเรื่อง ซึ่งแม้อันนั้นโบราณเป็นร้อยปี แต่เราจะเห็นวิธีการในการที่เขาหยิบเรื่องมาเล่า ถ้าเป็นร้อยกรอง เราก็จะเห็นรูปแบบฉันทลักษณ์ของคำคล้อง มันก็ทำให้เราได้ของเรื่องของเสียง เรื่องของคำสัมผัส เรื่องของจังหวะ ซึ่งมาสอดคล้องกับในชีวิตจริงอีกเหมือนกัน อันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวแต่ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องประโยชน์กับสาธารณะ ผมจะเล่าตรงนี้นะครับ ก็คือลูกชายผมเรียนหนังสืออยู่ป หก เปิดโรงเรียนไปได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์ ผมก็ถามเขาว่าขึ้นป หก มาหนึ่งสัปดาห์แล้วเป็นอย่างไรบ้าง เจออะไรใหม่ๆบ้าง มีอะไรน่าสนใจ เขาก็มาเล่าให้ฟังว่ามีครูคนหนึ่งสนุกที่สุด ผมก็ถามเขาว่าครูสนุกอย่างไรล่ะ เขาบอกว่าเป็นครูที่สามารถเอาอะไรมาเล่าได้ทั้งหมดคาบ ร้องเพลงแรปได้ด้วย เออผมก็เหมือนกับตาสว่างและถึงบางอ้อในเวลานั้นนะ ถ้าเรารู้ว่าเพลงแรปเนี่ยจริงๆมันก็มาจากบทกวีนั่นแหละครับ จังหวะของแรปมันก็คล้ายๆกันกับจังหวะบทกวี ผมคิดว่าคนที่เขียนบทกวีได้ ถ้าไปใส่ไปใส่ทำนองไปใส่จังหวะมันก็เป็นแรปได้เลย อันนี้คือสิ่งพิเศษ สิ่งหลักคือความเป็นครูการสอนเด็ก แต่การสอนเด็กวัยประถมปลายไปจนถึงมัธยมต้นช่วงที่เป็นกำลังเป็นวัยรุ่นเนี่ย มันไม่ง่ายครับ ถ้าครูจะมาเล่าผ่านตำราอย่างเดียวกับครูคนหนึ่งที่มีวิธีการในการเล่าเรื่อง ไม่ว่าผ่านเรื่องเล่าหรือผ่านแรปผมคิดว่ามันก็ดึงดูดผู้รับสื่อคือนักเรียนนั่นเอง เอานักเรียนอยู่ได้มากกว่า เป็นเครื่องมือหนึ่งในการที่จะนำความรู้ไปสู่เด็กนะครับ อันนี้สำหรับประโยชน์สาธารณะโดยทั่วไปสำหรับคนที่ไม่ได้มุ่งที่จะเป็นนักเขียนมืออาชีพ แต่นักเขียนมืออาชีพไม่ว่าเราจะนิยามตัวเองว่าเป็นอะไรนะครับ เป็นนักเขียน เป็นคนทำคอนเทนต์ เป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์ เป็นอินฟลูเอนเซอร์ เป็นอะไรก็ตามแต่ในแง่ตัวสารที่เราจะนำเสนอต่อผู้อ่านผู้รับสารนั้น ก็ยังต้อง อาศัยพื้นฐานที่หนักแน่นที่แม่นยำเช่นเดิม ถึงจะสร้างคอนเทนต์ไปสู่คนอ่านได้อย่างประสบความสำเร็จ ผมคิดว่าไม่ว่านิยามหรือยุคสมัยหรือแพลตฟอร์มหรือเครื่องมือในการสื่อมันเป็นอย่างไร แต่ตัวแก่นสารตัวเนื้อสารตัวคอนเทนต์มันยังต้องการความหนักแน่นชัดเจนแม่นยำเช่นเดิมนะครับ เพราะนั้นเรายังต้องศึกษาต่อเรียนรู้แลกเปลี่ยนพัฒนาเรื่องต้นทางเหล่านี้ไปสู่แพลตฟอร์มใดๆก็ตามนะครับสำหรับตอนนี้ผมขอลาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมไป เท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเราจะพบกันในตอนต่อไปนะครับ ในเรื่องเรายังจะอ่านสารคดีบนหน้ากระดาษกันอีกไหมนะครับ สำหรับตอนนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ